ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 13 มีนาคม พศ 2564 13 14 15 16 เฮ้ยเหลืออีก 3 วันหวยออก <laughs> อ่ะยังตาม 78 ต่อไปนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ต่ายยังไม่มีปล่อยก็คาดว่าจะปล่อยวันจันทร์1คันนะครับของ FC ที่อยู่ในอำเภอเมืองนี่แหละ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็แต่งเสร็จเรียบร้อยละของ FC ที่อยู่อำเภอคูเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดู นอกนั้นก็รอรถลงมา 2 คันนะครับ ก็น่าจะรวมเป็น 9 คันละอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่พี่ต่ายจะเตรียมมาโชว์หน้าโชว์รูม แล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็มีการร้องขอมามากๆ ส่วนจะเป็นรุ่นไหนเราไปดูกันเชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้ ก็หลังจากที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูเสร็จนะครับ ก็จะเอารถที่เพิ่งมาลงนะครับ ที่จอดอยู่ด้านหลังไปโชว์ให้ลูกค้าได้ดูด้านหน้าโชว์รูมนั่นเอง ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเดินไกลมาก จะพยายามเลือกนะครับ หลายๆรุ่นให้มากที่สุด เพราะเนื้อที่มันโชว์ได้แค่ 6 คัน ก็ถ้าเดินจากข้างหน้ามาข้างหลังก็ไกลอยู่นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับเรามาดูรถเราก่อน โดยรุ่นนี้นะครับที่ทาง FC ขอมาพี่ต่าย ถ่ายตัวนี้ให้ดูหน่อย ผมอยากดูเจ้าตัว 1.9 S สีบรอนซ์เงินนั่นเอง ก็คันนี้พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเคยเอาลงหรือยังนะครับ ตัว 2021 แต่น่าจะเอาลงแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขี้เกียจไปไล่หาคลิปมันก็เยอะเนาะ มีทั้งคลิปที่มีสาระแล้วก็คลิปปัญญาอ่อนด้วย <laughs> อ่ะมาถ่ายให้ดูใหม่โดยรุ่นที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S นั่นเองสีบรอนซ์เงินนะครับ รถรุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 นั่นเอง โดยรุ่นที่เห็นนะครับจะเป็นเจ้าเครื่องยนต์ 1.9 มีให้เลือกอยู่ 2 สีด้วยกันก็คือจะเป็นสีขาวนะครับ ราคา 605,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ 612,000 บาท นั่นก็แสดงว่าเจ้าสีบรอนซ์เงินนะครับ สีที่เป็นนะครับคนหนักก็เอาเบาก็สู้ ราคาจะแพงกว่าเพื่อนอยู่ 7,000 บาทนั่นเอง แล้วทีนี้นะครับ ถ้าเป็นเจ้าตัว 3.0 เครื่องยนต์ 3.0 มีให้เลือกนะ เขาจะเพิ่มสีไหนมานะครับ เขาจะเพิ่มสีเทามาอีกหนึ่งสีนั่นเอง แล้วก็กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทไม่มีสัญญาณการขโมยให้นะครับ โดยระบบความปลอดภัยที่มาในตัวเกรด S ก็ต้องถือว่าเฮ้ยด้วยราคาที่มัน 612,000 บาท มันไม่แพงนะ แต่นะครับมันได้ทั้งระบบเบรก ABS แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ยังไม่รวมกับความปลอดภัยอื่นๆอีกนะที่ให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กพวกอะไรที่เอามาทำพวกโครงสร้างตัวถังเนี่ยเป็นเหล็กเหนียวชั้นดีเลยนะครับ ดูดซับแรงกระแทกได้ดี ทีนี้เราไปดูกันบ้างนะครับ ด้านหน้าของเจ้าตัวเกรด S คันนี้เขาเป็นยังไง เกรด S นะครับก็ต้องบอกเลยว่ากระจังหน้านะครับของเขาจะมาในโทนสีเทานั่นเองจะไม่ใช่เทาเงานะ เป็นเทาแบบเทาออกด้านนะก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งไม่ก็แหละสวยเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้โลโก้อีซูซุนะครับแล้วก็สีบรอนซ์เงินก็ต้องบอกว่าบรอนซ์นี้เป็นบรอนซ์ที่สวยมากๆนะครับแล้วนะครับบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยบรอนซ์เงินมันก็บรอนซ์เหมือนกันหมดไหมไม่ครับ มันจะมีหลายเฉดสีมากๆนะครับสังเกตดู รถแต่ละยี่ห้อนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกัน แต่พอเรามาดูใกล้ๆเฮ้ยมันไม่เหมือนกันนี่หว่าก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับไฟหน้าของเจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับพี่ต่ายโอ้ชอบมากๆนะครับตอนเปิดอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าเจ้าตัวไฟตาเพชรนั่นเอง ข้อดีของการใช้ไฟหน้าแบบนี้นอกจากในเรื่องของความสวยงามนะครับ การกระจายของแสงนะครับเขาจะกระจายเป็นบริเวณกว้างทำให้เรามองรอบๆได้ดีนั่นเอง ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าจะมีเบ้ารองรับเพื่อให้เราได้ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มนั่นเองจะแถมไม่แถมจะซื้อไม่ซื้อจะขายไม่ขายเรามาต่อรองราคากันคนซื้อคนขายนะครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ตำแหน่งด้านล่างนั่นเองแยกออกมาจากไฟหน้านะ สวยมากๆไฟหรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับเจ้าตัวเกรด S เขาจะไม่มีเจ้าตัวไฟ daylight มาให้ แต่ว่า เราจะเปิดไฟหน้าวิ่งหรือจะเปิดไฟหรี่วิ่งไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนไม่ผิดไหมกลางคืนนะเปิดไฟหน้านะ พี่ต่ายว่าถ้าสมมติว่ารถคันที่เขาไม่มีพวกไฟ daylight เขาเปิดไฟหน้าวิ่งก็ไม่เป็นไรนะ ก็ ปลอดภัยดีเราก็เห็นก็ชัดดี <laughs> อันนี้ความรู้สึกเรานะ ครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเรามาดูกันบ้างก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว S คันนี้นะครับเขาเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อนะครับเฮ้ยทำเงินก็ดีนะถ้าทำเงินเนี่ยคุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยคุณไม่ต้องเอาฉันไปทำอะไรเลยคุณเอาฉันไปบรรทุกได้เลยเนี่ยเพราะว่านะครับเจ้าตัว ล้อที่ติดมากับของเขาเนี่ยจากโรงงานนะครับจะเป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับ ล้อกระทะมาตรฐานการบรรทุก ขนาด15นิ้วเป็นหรือว่าที่เราเรียกว่ากระทะเหล็กกับล้อกระทะนั่นแหละล้อเหล็กนั่นแหละขนาด15นิ้วสีบรอนซ์เงินนะครับยางนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้มาพร้อมกับเจ้าตัวยางบริสโตนเบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น215 70 15นั่นเองโอ้ ขายดีมากๆนะครับเจ้าตัวยางตัวนี้เจ้าสุปโชคก็ใช้อยู่นะโอ้พอได้ขับปุ๊บรู้สึกว่ามันนุ่มมันนิ่มมากเอาจริงๆมี FC ถามมาเรื่องยางพี่ต่ายยางมันใช้ได้กี่ปีโอ้ <laughs> ตามผู้ผลิตบางเจ้าก็มีอายุตั้งแต่1ถึง10 ปี1ถึง7 ปี5 1ถึง10 ปีอะไรอย่างเงี้ยบางเจ้าบางผู้ผลิตนะที่เขาเคลมมายางนะแต่เอาจริงๆนะครับ เราจะเปลี่ยนยางไม่เปลี่ยนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ดูกันทีเดียวนะครับว่าเราจะเปลี่ยนยางตอนไหน เขาเรียกว่ายังไงไปพูดเรื่องยางอย่างเดียวดีกว่าเนาะ เจ้าตัวใบปัดน้ำฝนของเจ้าตัวเกรด S นะครับก็ยกขึ้นได้เลยยกแบบนี้นะครับ ไม่ยาก อันนี้ก็จะเป็นใบที่แปะมาหน้ารถจะเป็นเลขเครื่องของเขานะคันนี้ อันนี้ก็จะมีครบเลยนะที่ติดมาจากโรงงานไอ้ใบตัวนี้ก็จะมีทั้งแบบรุ่นรถเลขเครื่องเลขเชสซีอะไรอย่างเงี้ย ครับ สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Space Cab นะครับเขาจะติดอยู่ตรงประตูด้านข้างของคนขับแล้วก็ของผู้โดยสารนั่นเองกระจกมองข้างนะครับพับได้ง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทำมาให้ดูเขาเรียกว่าดูโดดเด่นดูโดดเด่นให้มันมีรอยบ้างไม่ให้มันเรียบไปนะครับไม่ใช่รอยแลกเกอร์มันหยดนะ <laughs> สีโรงงานจะไม่ใช่สี ทำไก่กาทั่วไปบางคนเฮ้ยรอยแลกเกอร์หกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตัว มือจับประตูของเจ้าตัวเกรด S นะครับเจ้าตัวเกรด S ก็จะเป็นสีดำนั่นเองเมื่อกี้ค้างไว้หนึ่งเรื่องนะครับถ้าจะเอาไปบรรทุกก็บรรทุกได้เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าใครจะแต่งก็ได้นะ ล้อตัวนี้ก็เปลี่ยนออกเลยแล้วก็ใส่พวกแม็กซิ่ง18 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องเลือกของให้ดีให้ตรงความต้องการของเราตามงบเนาะ ทีนี้เรามาดูกระบะอาจจะสกปรกนิดนึงนะเมื่อกี้มีขี้นกด้วยเดี๋ยวจะไปล้าง กระบะนะครับของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าออกแบบเป็นแบบชิ้นเดียวเลยนะครับลดโอกาสการเกิดสนิมแล้วก็ กระบะสูงขึ้นยาวขึ้นกว้างขึ้นนะครับทำให้บรรทุกได้มากขึ้นนั่นเองทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันด้านท้ายเจ้าตัวเกรด S นะครับเขาไม่มี กระบะไม่ใช่มีกระบะโอ้ยบ้าเอ้ย <laughs> ไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลย นี่ เขาก็จะโชว์ไปเปลือยแบบนี้เลยนะซึ่งก็ต้องบอกว่าถูกใจบรรดาวัยรุ่นหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าวัยรุ่นนี่เขาไม่ต้องการกันชนท้ายอยู่ละ ถึงมีไปก็ถอดไฟท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยมือจับนะครับก็จะเป็นสีดำนั่นเอง สวยครับสวย 612,000 บาทนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในกันบ้างสักเล็กน้อยพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ นี่ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว 1.9 เกรด S คันนี้เลยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบหรูหรามากๆ แล้วก็ห้องโดยสารของเขามีความกว้างนะครับทำให้เรานั่งได้อย่างสบาย แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างภายในตัวรถนะ เขาจะออกแบบให้เราจับวางใช้สอยได้อย่างง่ายดายนั่นเองไม่ต้องไปซาวหา ล่ะเดี๋ยวทีนี้พี่ต่ายให้ดูประตูบานแคบนะครับ ก็ต้องบอกว่าเปิดกว้างได้ถึง 90 องศาทำให้นะครับ เราขึ้นลงได้สะดวกหรือไม่ก็เอาสัมภาระไปวางก็ได้นะครับ อันนี้นะครับนี่ก็จะเป็น แม่แรงกับตัวถอดยางอะไรอยู่ด้านขวานะขวาอยู่ด้านเดียวกับพวงมาลัยนะครับ ถ้าเราไปเปิดด้านนู้นเราจะไม่เจออะไรนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเลยทีเดียว ตัวนี้นอกจากสวยงามนุ่มสบายนะครับ นั่งก็สบายก้น แล้วก็พิงก็สบายหลังยังนะครับ ช่วยลดความร้อนเวลาที่เราจอดรถตากแดดเบาะผ้ามันไม่ร้อนไงทำความสะอาดเราก็ใช้ดูดฝุ่นอะไรเอาเนาะซื้อรถหนึ่งคันแล้วเครื่องดูดฝุ่นก็มีติดบ้านไปเถอะเนาะไม่กี่บาท แล้วก็ถ้าใครขี้เกียจมากๆก็เข้าคาแคร์ไปจบ กระจกมองข้างนะครับของเจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับเป็นกระจก แบบไฟฟ้าแล้วนะนี่ เวลาที่เราจะปรับนะครับ เราเลือกด้านซ้าย ด้านขวาก่อน แล้วก็โยกอย่างนี้เลยนะครับ ล็อก ประตูปลดล็อกประตู ล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ขึ้นลง กระจกนะครับ จะขึ้นออโต้แต่ไม่ลงออโต้นะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกด้านข้างนั่นเอง ทีนี้เรามาดูภายในเจ้าตัวพวงมาลัยกันบ้าง ไม่ต้องไปดูภายในพวงมาลัยดูภายใน บริเวณคอนโซลนะครับ ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้โห ขนาดเป็นตัว S นะ แต่ทำไมถึงสวยอย่างนี้ โอ้ รถอีซูซุนี่สวยจริงๆ สวยจริงๆ เดี๋ยวก็โดนด่า <laughs> เอ้า ก็สวยเนาะ ครับ แล้วก็ระบบความบันเทิงนะครับ เจ้าตัว S คันนี้ก็จะมาพร้อมกับ CD MP3 มี USB ให้ด้วยนะครับ ระบบทำความเย็น แอร์ของเขาเนี่ยออกแบบให้มีการใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ พวก สัญญาณพวกรูปภาพต่างๆเฮ้ยเราดูเราก็รู้เลยนะครับ ว่าเฮ้ยตัวนี้ปรับทิศทางนะตัวนี้พัดลมนะ ตัวนี้น้ำยาแอร์นะ เนี่ยก็ดูเราก็รู้เลยนะครับ สวยงามด้วย แล้วก็เกียร์ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1.9 หรือว่า 3.0 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดทั้งคู่นะ ก็ต้องบอกว่าให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็ขับมันมากๆเลยทีเดียว สวยครับสวย เอาทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูเครื่องยนต์เจ้าตัว 1.9 เกรด S คันนี้กันบ้าง ก่อนที่จะเปิดฝากระโปรงก็ตรงนี้นะ ป้าบถ้าไปตรงนี้เป็นฝาถังน้ำมันอ่ะไปดูเครื่องยนต์กัน นี่เครื่องยนต์นะครับ ก็จะให้ดูก่อนเลยสัญลักษณ์ของ Isuzu DI Direct Injection นั่นเอง <laughs> ครับเครื่องยนต์ที่เอามาใช้ในเจ้าตัว 1.9 คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์นะครับเพียงแค่ 3,600 รอบเท่านั้นเองแล้วก็แรงบิดนะแรงบิดตัวนี้มีมากถึง 350 นิวตันเมตรแล้วก็รอบเครื่องยนต์ก็ต้องบอกว่ากว้างมากๆ1,800 รอบถึง 2,600 รอบ รอบกว้างได้แรงบิดเต็มๆด้วยนะครับการรับประกันเครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับอันนี้จะเป็นตัว ABS นะรถที่มี ABS เขาจะมีอย่างนี้นะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น4 Channel 4 Sensor ไหม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังวันหลังนะ อธิบายไปเดี๋ยวจะงง <laughs> ไปทำความเข้าใจมาก่อนนะครับบางครั้งอะไรที่เราเฮ้ยเข้าใจแต่มันไม่เข้าใจปฏิปต่อแต่พอเข้าใจรวมๆอ่ะเวลาที่มาอธิบายแบบเจาะลึก มันเดี๋ยวจะทำให้คนอื่นงง นั่นแหละอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเตรียมรถไปโชว์ก่อนละกันถ้าใครสนใจเจ้าตัว 1.9 เกรด S คันนี้นะครับก็กริ๊งกังมาหาพี่ต่ายได้ 0850172902 ถ้าหยุดทวนอีกรอบหนึ่งแล้วกัน 0850172902 เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้ง ID Line ใครสะดวกทางไหนทักมาทางนั้นแต่ถ้าจริงๆแล้วทักไลน์มาจะสะดวกมากเพราะว่าเราจะได้ส่งข้อมูลกันเฮ้ยมันดาวเท่านี้ผ่อนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีโทรมาบางทีไอ้หัวร้านติดปล่อยรถอยู่เลยอังงงแง่งบางทีคุยกับลูกค้าไปด้วยคุยกับเราไปด้วยนะครับเดี๋ยวพานจะเสียอารมณ์ แล้วก็สามารถติดตามพี่ต่ายได้ทางเพจของต่ายขายอีซูซุนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อนละกันไปเตรียมรถก่อนนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ